สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับกับคุณภาพเสียงนะครับของลำโพง edifier G หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับกับ aiyima S สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะมาฟังเพลงนะครับคลิปนี้เน้นฟังเพลงครับใครอยากจะรู้รายละเอียดนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับกลับไปดูคลิปแรกนะครับเพราะพี่อันพูดเรื่องของสเปคไปแล้วโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับฟังเพลงกันเลยนะจ๊ะ พี่อันจะตั้ง อ่าลืมบอกไปนะครับว่าทั้งสองตัวนี้พี่อั้นจะตั้งความดังไว้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับมาฟังเพลงกันเลยจ้ะ
Bluetooth connected.
เห็นไหมครับมันก็เชื่อมติดเลยนะจ๊ะฟังกันเลยจ้า
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมาย ฉันตาย ทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า
อ่ะคราวนี้นะครับเราก็กลับมานะครับที่ aiyima S สี่ร้อย นะจ๊ะ ก็ตัวนี้นะครับจะมีความสะดวกมากกว่านะครับคือมีรีโมทให้นะจ๊ะดังนั้นนะครับถ้ามีใครถามว่าพี่อั้นเนี่ยไอตัว aiyima เนี่ยมันแพงกว่า Edifier เนี่ยสองเท่าครึ่งเลยนะ ถามว่าคุ้มกับการจ่ายเงินเพิ่มไหมก็ขอบอกกันเลยนะครับว่าคุ้มกับการจ่ายเงินเพิ่มมากๆนะจ๊ะ เวลาเชื่อมนะครับมันก็จะดังนะครับ ตึงตึงตึงนะครับน่าเห็นไหมครับเชื่อมก็แบบเร็วๆนะครับโอเคครับมาฟังเพลงกันเลยจ้ะ อันนี้คือความดังที่เท่ากันนะตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตายทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า
อ่ะเห็นไหมครับว่าที่ความดัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ดังกว่าและรายละเอียดที่มากกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังอีกเพลงเพลงหนึ่งนะจ๊ะ
แช่มช้อยโสภา โวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อนเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามคู่อายแต่กา
เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราก็จะกลับมานะครับ เป็นนะครับ Edifier นะจ๊ะ จี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะจ๊ะ นี่ครับผม ปึ๊บ
Bluetooth input. Bluetooth connected.
เห็นไหมครับ เชื่อมง่ายมากนะจ๊ะ พอขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็ติดเลยนะครับผม โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ฟังเพลงกันเลยนะจ๊ะ
แช่มช้อยโสภาโวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อมเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามผู้อายแต่กา
อ่ะอันนี้นะครับก็คือความแตกต่างนะครับของทั้งสองตัวนะครับโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ